สร้างสร้างทหาร
ไม่หรอกมันตั้งได้
สร้างได้อะ
มันตั้งได้ละคนเห็นมันมันมีสองสองนาอยู่
ตอนน้ำผมไปสร้างตรงกลางป่ะให้น้ำอะผมไปสร้างตรงกลาง
ได้หมด
ได้พี่แต่ว่าตรงตรงนั้นก็มีอยู่แล้ว
อ๋อกลัวเก็บช้าไง
ลื่นๆเลยเนี่ย
ได้เออเออพี่สร้างสร้างน้ำเพราะว่าน้ำไม่งกันหมดเลย
เนี่ยมันมันสร้างได้เลยเนี่ยตรงนี้ก็สร้างได้ ตรงนี้ก็สร้างได้เนี่ย แล้วแต่เราจะยึดเลย
เซนโยเคยเล่นเปล่าถ้าถ้าเคยเล่นกด A
อ่า
ไม่เคยเล่นกด B ว่า
เอ โอระดับนี้ ตึงกันแล้วเนาะ
ไม่แล้วคือกูนี่ต้องตั้งป้อมตรงไหนวะเนี่ยกูงงว่ะ
เมื่อกี้เราอยู่เราอยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าอยู่ตรงตรงตรงนี้เราก็ต้องตั้งป้อมตรง ตรงนี้ ตรงนี้
ไหนก็ได้เดี๋ยวมันมาเองแหละ <laughs> หมดนะ
มันมาหมดเนี่ย
เออถ้ามันได้ใส่อ่ะเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆไม่ต้องห่วง ขึ้นขึ้นไป ได้อยู่โครงการคนละป้อมกันก็ได้ป้อมจับป้อมอะไรอ่ะ
ตอนน้ำให้ผมตั้งตรงไหนน้
ได้หมดเลยตั้งไปเลยเดี๋ยว เองแหละ
อ่า
ำยากเลยวะ
ซูโม่จะยิงมันตายวะเนี่ย
คนละป้อมนี่ป้อมตรงไหนอะไอ้เหี้ยตั้งไม่ถูก
ได้หมดเลยมันมาหมดเลย นี่ไงมันจะเดินมามันอยู่สี่สี่มุม เดี๋ยวมันก็จะเข้านาตรงกลางแล้วเนี่ย <laughs> แล้วม้าอย่างเยอะอ่ะเก็บได้เลยเนี่ยม้า ซึ่งมีแตกอ่ะ <laughs>
เราแผงใช่ไหม
อืม
ตอนนี้มันน่าจะทหารประมาณประมาณคนละเจ็ดตัวละ
สร้างได้หมด
ไอไอแฮนดิแคปนี่มันทำให้อึดขึ้นเฉยๆไม่ได้ฉลาดขึ้นใช่ไหม
เออขึ้น status มันขึ้นด้วย มันมันฉลาดอยู่แล้วเนาะ เนี่ยตึงกว่าคนอีกนะเนี่ยผม ยังเยอะเก็บไปเลย
เซนโยเล่นอะไรอ่ะ อ๋อเซนโยเล่นโลตัส มาแล้วเนี่ยพี่มันมาแล้ว มีทหารปะ เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
มันมาแล้ว ช่วยช่วยได้ครับฟู
ครับ อ้าว
เดี๋ยวผมก็มาหน่อยพี่สีแดงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
มันมาทุกทิศว่ะ <chuckles>
เอาไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ฐานเราเหรอเพื่อนเราเหรอ
อ๋อใช่เหรอ
เอาผมตั้งป้อมผิดเหรอ
ได้หมด
ผมตั้งป้อมป้อมผิดทางเหรอสรุป
มันอาจ ไม่มันอาจจะเดินมั่วๆอ้อมมาไง
โอ้แล้วฐานผม
รู้สึกว่า ฝั่งผมกำลังจะโดน ด้วยเหมือนกัน
โอ้ตรงกลางผมแตกเลยนะตรงกลางอ่ะ
ไหนไหน
เอ้ยไอ้ตรงซ้ายซ้ายผมแตก แล้วทำไมมันมาแต่ฝั่งผมวะ
อยู่ที่
เดี๋ยวมันกำลังจะวิ่งอ้อมมาด้านหลังเนี่ย
โอ้โหแม่ง วิ่งเข้านาเลยวิ่งเข้า
โอ้ยมันเอาแต่กูวะกูงงมาก เราไปรู้จักกันตอนไหนเนี่ยทำไมมันเอาแต่กูเนี่ย
น่าจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัว ถ้ามันเข้าบ้าน <chuckles> ไม่ใช่
ใช่ไง
เอ๊ะ เป็นจัดบอทเนี่ย
โอ้โห เยอะด้านหลังว่ะ อันนี้ ตามตรงอะไรอะ
ใครจะปั้นตรงไหน
ตรงคีผมครับ
ทำไมมันเหมือนจะมาแต่ตรงกูวะไอ้สัสเอ้ย
มันมาอีกแล้วครับข้างบนมาอีกแล้วครับโอ้โหคราวนี้มาเป็นซามูไรรุ่นๆเลยครับ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ยิงแทบไม่ลดเลยครับผมอะไรครับเนี่ย
สุดจัด
ฐานกูเจ๊งหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหข้างล่างหนักหน่วงมาก
มันบุกแบบนี้วะงานนี้
เออไอ้เหี้ยบุกไม่เป็นทิศทางเลยกันไม่ไหว
ปั้นแล้วปั้นอีก
ออกดึงออกดึงนะ
ไม่เอาม้าด้วยโอ้โห สุดไปพี่สุดไป
สีเหลืองใครวะ
เซนโย
ไม่รู้
อ๋อเขาเขารักฐานเขามากเลยนะ
<laughs> เขาหมกในนู้นเลยอะ
เป็นพื้นที่สั่งไม่พอไงพี่ เออเซนโยไปคีบแล้ว
โอ้โหมีสะบัดด้วย ไอ้รั่ว
ใช่เหรอ
เออมันสะบัดใส่ผมเนี่ยโลตัสมันเนี่ย
โอ้โห เอ ไอ เหลี่ยมมาเนี่ย
น่าจะ เอ ไอ เหลี่ยมแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
ไปอะไรมีสะบัดด้วย
เอ ไอ ยังตึงว่ะ ต้องทำไอ้นี่นะครับ ศาลาศาลา
สงสัยต้องไปสร้างกับเซนโยอ่ะเขาไม่โดนเผาเลยอะตรงนั้นนะ
<laughs> เขาหมกเขาหมก เขารักฐานเขามาก
<laughs> โอ้ยมาแล้วกลุ่มใหญ่แล้วเว้ยใหญ่แล้วเว้ย โบ
I fly.
เออสวย ป้อม
เอ้ยเอ้ย
ป้อมป้อมเราตึงเลย
เอ้ยเขามีฮิวว่ะ
Feathers on the wind. With the wind. I fly. Feathers on the wind. My pet will follow.
เฮ้ยเขามีรถเกาะด้วย โอ้ เอ ไอ มีรถเกาะ
We go.
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันวิ่งผ่านน้ำได้
อ่า บวกกันตรงนั้นไม่ได้เลย
With the wind.
โอ้
I fly.
หาย
Feathers on the wind. My pet will follow. Beaks of fury.
ละ มันเป็นอะไรกับคุณจัดวะ
น่า
มั่งเอ้ย มาแล้วได้
We go with the wind.
โอเคเสร็จหยอคีบแล้ว
Feathers on the wind. My pet will follow. We go.
Your will be done.
With the wind.
Indeed. They'll die today.
ครับเขาเบิ่มดิ
I serve. I'm going. I am the root.
เดิน
If I must.
มาแล้วตัวพังป้อมผมมาแล้ว
Indeed.
We are moving.
Going. If I must.
โดน
มาแล้วผมปาแล้วผมปาของกันแล้ว
โดนแล้วนะ
Indeed.
ผมปาบอกกันแล้ว
If I must.
Yes. A simple request.
โอ้โหสะบัด
ไงจริงไหม
We go.
มีสลับแน่
เฮ้ยเมื่อกี้ได้สะบัดละ เอาไปพังป้อมมา
We are moving. We go. Yes. With the wind. I fly.
If I must.
We are moving.
The void awaits. Yes.
I fly. We go.
ไอ้ฟ้าผ่าโดนไอ้อ้วนตายไหม
ไอ้วันไหนซูโม่อะ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวเบิร์น
อาซานเหรอไม่ตาย
อ่ะ อ๋อ
ซานไม่เจ็บ
At your will. Like moonlight. Yes,
ผ่าไม่เข้าเลย
เฮ้ยแล้วเอไอมันก็รู้นะมันไม่หาเลย
เฮ้ยแล้วทำไมฐานมันอยู่ตรงนั้นน่ะแก
แสดงว่ามีคนเกิดหลวมไปตัวหนึ่งคนทีมหนึ่ง
Stalking.
เมื่อกี้พี่ฉัดเกิดตรงนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้โหแล้วเป็นพ่นโคตรไกล
A simple request. Time for pain. Time to go.
Going.
อันตรายอะคอนอ่ะมันชอบลงมันชอบลงสปิริต
I toil. I serve.
ไปสีม่วงมาสีม่วงมา
Stalking.
ฉัดเขาเอาตึงว่ะ
Creeping.
ไอ้สีชมพูก็มาอีกเอ้าโอ้โห
Hunting. Prowling. I'm going. Yes, yes. Fine. Yes, yes. Fine. Yes, yes.
ไหวป่ะที่ฐาน
ไว้
ได้อยู่ กำลังมาเก็บ
เดินงานอยู่
มันเดินงาน เจ๊งไป
I tend.
โอ้โหรวยจัด
ว่ะ เดต้า เดต้าเดินงานรุ่นๆเลย
<laughs> แต่มันแรงจริงๆนะเว้ยจานป๊อก
With the wind.
เออไอ้เนี่ยมันหลัก
ต่อให้มันมันแพ้ทางหรืออะไรมึงเจอขนาดนี้มันก็แตกอะทีละตัว
Fly. We go.
เอาเราก็เอาตัวตันไว้ข้างหลัง
Indeed.
I am humble.
My pets will follow.
เลยต้าทำตึง
Right, yes.
ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่เลยไอ
ต้องเล่นฟรีดอมจริงๆอะ
รอบเนาะฟรีรอบมันกว่าเนาะ
เออไปฟรีดอม
ออกเลยไหมอะฟรีดอมเถอะปะ
จะจบละ
ไปเลยปะ
ชนะแล้วอะ
การไม่จบเลยนะ
เอาให้จบก็ได้
โอ้แล้วทำไมคุณคิดอยู่สภาพนั้นล่ะ พูด พูดหาคุณคิดทำไมอยู่สภาพนั้นน่ะ
ขอโทษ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 ผมก็เยอะผมไม่ได้โดด
ไม่ไหวกับบอทเลยเหรอเนี่ย
ไหวเดี๋ยวเว้ย
ดราก้อนมันเอาคุณคิดตึงเลยเหรอวะ
นี่ดูโอ้โหยิงโคตรไกล ถามจริง
With the wind. I fly. We are moving.
ต่อเลย
With the wind. We go.
ต้องเผาตอนที่มันแบบว่า แตกบ้าง มันถึงจะติดไฟ ดีขึ้น ปกติเผาคีบไม่ติด
We are moving. Going. I fly. If you wish. We go. We are moving.
We go. A simple request. My pets will follow.
มาเลตาตีบ้านอย่างนาน
ไม่ผมมียักษ์ไงมียักษ์อะ ยักษ์กับซามูไร เขาเรียกว่าอะไรวะ
หอยเชลหลอดเหรอ
ใช่ แม่มดผมหายหมดเลยเนี่ย
ตายที่
ขณะผมมาตีกับอาจารย์อาจารย์อะไรนะเซนโย
แล้วเอ้ยแล้วเราต้องปรับปรับเป็นของเราต้องปรับเป็นอ่อนป่ะตาหน้า
บ้าไม่ต้อง
ไม่
อ่อนก็ตายห่ากันพอดีอะ
มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว
โอ้โห
มันเหนียว
ชีวิต
โอ้โหเจอบอทไทยเหนียวอีก มันตีกันตายเลย โอ้ยบอทไทยเหนียว พอมันต่อยโคริวผมแตกเลย ธนาวุธ เอาโคริวตึงเลย
แล้วบอทมีคีปแล้วไงประเด็น
เออ โคเหนียวเลยอะ
เหลือใครคนเนี่ย
อืม
ของผมแตกยังวะ
เหลือสีม่วงสีม่วงอยู่ตรงผมเนี่ย
อาจารย์คิดไม่เอาเหรอ
เอาเลย
ไม่เอาเลยไม่ตีเลย
ไม่อาจารย์คิดอะไม่เอาเหรอ
ไม่เดินงานเลย
<laughs>
ไม่เดินงานอะไรทั้งนั้นเลย จริง
ของเราของจริงไง ใช่หรือเปล่าเนี่ยอ่าใช่
Indeed.
พี่เกียนมาไม่รู้กี่ฐาน
We go.
ซูโม่รุ่นๆเนี่ยโดนซามูไรสามสี่ตัวนี้แตกหมดแล้วนะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิครับ
แค่นั้นเอ้ยแล้ว
เอาดิ
แล้วพิษพิษนี่คืออะไรเนี่ยพิษพิษเนี่ย
ไอ้นั้นหรือเปล่าของเทอร์มิสอ่ะ
ของเทอร์มิสปะ เทอร์มิส
มันยิงอะไรนะทดสอบเหรอไม่ว่ายังไงไม่รู้อะ
แรงดีเนาะ
ไกลๆนะ ดูดิยิงติดอ้าวเอาใครหมดวะ
เอ้ยทำไมซูโม่ผมหมดวะ
เฮ้ยโอเคเยอร์หมดวะเอาดิ
อาจารย์คิดโยนจัดเลยอะ
มาดิ
โอ้จันโย กูไม่ได้อ่ะต้องเอาฮิวมาช่วยอ่ะ
<laughs> มันรู้เลย
เฮ้ยโยบอก สภาพมึงไม่น่าสู้คนว่ะ ต้องเอาฮิววิ่งเข้าไปช่วยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เอาเป็นเพื่อนเราไม่ไม่มีไม่มีหมดหรอก เนี่ย
ทนดูไม่ได้
Flow like a river.
นี่ดูทัพม้าดิ จัดจัดหมดแมปเลย
We go. We are moving.
<laughs>
โดนทุกสนาย
My pets will follow.
อันต่อไปให้มันเป็นเมเนอร์ไอ้ไอ้นี่หมดเลย
ได้
อาจารย์คิดจะโยนดิ ไหว
นี่เมื่อกี้ผมเอาคลิปไปช่วยเผาเผาบ้านเนี่ยสองตัวพอ
ตายแล้วตายแล้วตัน
ด้านดีด้านดี
ต้องแบบนี้ ตึงเนี่ยตีกับบอท บอทเอาตึงอ่ะ คุณโยไม่เอาฮิวไปช่วยแตกอย่างนี้นะ
เอา <laughs> น่าจะหมดแล้วซูโม่ จี จี Easy เอไอ
ถ้าฟรีดอมมันจะเหนื่อยกว่านี้เยอะเลยเนาะอาจารย์ปอก
ใช่ ลองดูสิ
มันจะแบบไอ้เฮียเหมือนเจอเหลี่ยมอะไอ้เฮียหนักกว่าเหลี่ยมอีกอะ
หนักไปเรียวเอง
แตกหมดเลยนะ
หนักกว่าเยอะหนักหนักกว่าแบบเยอะๆเลยอะ
ไม่รู้มัน